สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ มื้อนี้ผมนายน้อยนะครับย่างมาเฆี่ยนงัวนะครับ พี่น้อง บ่คิดว่าสิพ้ออิหยังครับพี่น้อง นี่นะครับ อยู่ในบ้านก็มี ในสวนก็มีนะครับ เบิ่ง ผมสิให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ กับแก้ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ โอ้ย โตมันไปแล้ว โอ้ แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง ไปทางใดเหรอ ติดเด้ไม้ไปทางนี้ครับ พ้อบ่ พ้อโตบ่นะ กลับไปทางนี้แล้ว เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ใกล้ๆเลย โตบักใหญ่พุ้นนะครับ เบิ่ง เบิ่ง แล่นหลบไฟแล้วครับพี่น้อง มาทางใดเหรอ ขึ้นไปทางใดล่ะ ขึ้นไปทางนี้บ่ โอ้ย โตบักใหญ่ เอาละครับพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีกับแก้นะครับ นำต้นไม้ นี่นะครับ ผมบ่คิดว่าสิพ้อกับแก้นำต้นไม้นะครับ เบิ่งครับ พู้น โดดปั๊บปั๊บไปแล้ว พู้น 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 ไปแล้วครับ ไปเร็วครับอีหลี เอาละครับ ก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง เห็นประมาณนั้นแหละ มื้อนี้มาเฆี่ยนงัวนะครับ นี่ครับ บรรยากาศฮ้อนคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปอไปทางพุ้น โอเคแล้วครับ ก็ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ